ย้อนไปดูบรรยากาศหน่อยไหมครับเออตั้งแต่เดือน
ค่ะไปดูความน่ารักของน้อง
ก่อนหน้านี้นะครับคือตั้งแต่เดือนตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยช้างตุลาเนี่ยก็เป็นลูกช้างป่าที่พลัดหลงแล้วก็ถูกพบบริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวไปดูภาพความน่ารักสดใสและการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดจากเจ้าหน้าที่ว่าจะยังจำภาพแบบนี้กันได้อยู่หรือไม่นะครับให้ทุกคนไปชมความน่ารักครับ
ทีมสัตวแพทย์ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชาคอยป้อนนมและทำแผลให้กับลูกช้างเพศผู้ที่เจ้าหน้าที่ตั้งชื่อให้ว่าตุลา ที่ต้องดูแลเสมือนเด็กแรกเกิดเข้าเวรผลัดเปลี่ยนติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเนื่องจากลูกช้างตุลามีอายุเพียงสองสัปดาห์และเพิ่งพลัดหลงจากแม่ช้างป่ามา
ตอนที่ได้น้องมาก็คือน้องจะมีบาดแผลรอบตัวครับเป็นรอยขีดข่วนที่เป็นแผลเฉพาะตามผิวหนังครับทีนี้ก็คือด้วยน้องยังมีอาการ มีอาการป่วยอยู่อย่างเงี้ยครับก็เลยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อได้ง่ายครับในขั้นตอนต่อไปก็ต้องดูตามหน้างานอีกทีหนึ่งครับว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงด้วยด้วยตอนนี้คือมันยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับแต่เบื้องต้นยังไงก็คือต้องประคับประคองอาการน้องเพื่อให้น้องสามารถ ใช้ นมทดแทนหรือว่าอาหารทดแทนที่เราให้ไปครับสามารถนำมาสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้ได้ก่อน
หลังพลัดหลงจากแม่ลูกช้างตุลาได้เดินมาขอความช่วยเหลือที่ฐานปฏิบัติการฐานแยกกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ ห้าสี่สี่ ตำบลทับไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีในวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวจึงทำคอกให้หลบภัยหวังให้แม่ช้างกลับมารับคืนสู่ป่า พร้อมทั้งเร่งฟื้นฟูความแข็งแรงทางร่างกายให้กับลูกช้างด้วยการตรวจเลือดหาโรคที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายอ่อนแรงไม่ดูดซึมอาหาร
เพราะว่าประเด็นที่หนึ่งคือเราต้องการให้หมอมาตรวจสุขภาพ สุขภาพของตัวตัวตัวลูกช้างที่พลัดหลงฝูง แต่ด้วยสาเหตุที่ที่เราไม่ทราบเนาะแต่ในเบื้องต้นเราต้องการรักษาก่อน เพราะอย่างน้อยว่าอย่างน้อยถ้าแม่เขามารับ เขาจะได้ไปพ่อแม่
ก็ต้องหาสาเหตุของการพลัดหลงของน้องอะครับให้ให้เจอครับเช่นการติดเชื้อที่ทำให้ตัวฝูงเขาคัดออกจากฝูงเนี่ยครับก็ต้อง คัดกรองแล้วก็ยืนยันให้ได้ครับว่าว่าน้องมีปัญหาตรงนี้หรือเปล่าครับถ้าถ้ามีปัญหาตรงนี้เราจะได้หาแนวทางการแก้ไขต่อไปอย่างเงี้ยครับ
แต่ด้วยความไร้เดียงสาของลูกช้างตุลาความสดใสร่าเริงจึงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน
ถ้าเขาแข็งแรงก็ต้องปล่อยคืนแต่ว่าถ้าเขายังไม่แข็งแรงเราก็ต้อง เราก็ดูว่าจากผลเลือดเขาเป็น เป็นโรคอะไรหรือเปล่าก็ต้องก็ต้องเลี้ยงไปโดยการใช้สารทดแทนที่แทนจากนมแม่เนาะ แล้วก็ทีนี้เรา ได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ว่าคล้ายๆว่าเราสั่งซื้อนมคล้ายๆว่า นมที่เขาแพ็คเขาเขาเขาแพ็คเขาแช่ฟรีซไว้อะครับ มาเสริมอีกอีกอีกทางหนึ่ง
ลูกช้างตุลา นับเป็นความท้าทายครั้งที่สองในรอบสามปีให้หลังมานี้ของผืนป่าจังหวัดจันทบุรี ในการดูแลรักษาบาดแผลทั้งทางร่างกายและจิตใจของลูกช้างป่าที่พลัดหลงจากอ้อมอกแม่ ให้สามารถกลับมาแข็งแรงก่อนปล่อยคืนสู่ผืนป่าบ้านเกิดอีกครั้ง
ตุลาอยากได้อะไรครับ หนูอยากได้อะไรลูก
กว่าสิบ วันที่ใช้ชีวิตในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีของตุลา
อืมใช่ใช่โอ้
ลูกช้างป่าเพศผู้วัยสามสัปดาห์ที่พลัดหลงกับแม่ช้าง เริ่มเผยความน่ารักสดใสซุกซนให้เห็น หลังอาการป่วยทางร่างกายดีขึ้น รู้จักปีนคอกเพื่อขอนมพี่เลี้ยง
น่ะน่ะ
ทุกเช้า ปอยและเตยสองพี่เลี้ยง จะพาตุลาเดินและวิ่งเบาๆเพื่อออกกำลังกาย เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แม้จะเห็นสิ่งแปลกตาและแสดงอาการหวาดกลัวบ้าง แต่ก็พร้อมเรียนรู้ โดยมีพี่เลี้ยงเฝ้าดูแลอยู่ไม่ห่าง ซึ่งถือเป็นการแสดงออกทางพฤติกรรมของลูกช้างเด็ก
ความน่ารักอย่างหนึ่งก็คือเวลาเขาอยากกินนมอะค่ะ เขาก็จะมาขอ อันเนี้ยก็คือเรา เรารู้สึกดีนะที่เขามีความอยากอาหาร เออ ในทางสัตวแพทย์ว่า อะ สัตว์มีความอยากอาหาร สัตว์ไม่ซึม น่ารัก แล้วก็ ความดื้ออะค่ะ ดื้อแบบดื้อเงียบ อย่างเงี้ย อืม สัตว์น้อยดื้อเงียบ ก็คือเหมือนเด็กดื้อ ๆ คนหนึ่งเลยอะค่ะ
การตรวจวัดไข้ ตรวจเช็คการขับถ่าย จดบันทึกการกินนมและการนอน ถือเป็นสิ่งที่สัตวแพทย์เฝ้าสังเกตและเรียนรู้ตุลา เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งสุขภาพกายและใจดีขึ้นอย่างแท้จริงหรือไม่ พร้อมๆกับการเรียนรู้ที่จะปรับสูตรนมให้มีความเหมาะสม สร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกช้างป่า
ช่วงนี้เลยนะคะ ก็หลัก ๆ จะเป็นเรื่องของการอนุบาลให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ก็มีการป้อนนมให้ความอบอุ่น หรือถ้าอากาศร้อนก็เป็นการระบายความร้อนน่ะค่ะ หลัก ๆ ก็คือประมาณนี้ก่อนค่ะ ระหว่างรอผลทางห้องปฏิบัติการเนาะ อ่า ช่วงนี้เรากำลังปรับสูตรนมอยู่อะค่ะ ก็อาจจะต้องดูว่าสูตรนี้เหมาะสมกับเขาหรือเปล่า ประมาณนี้ค่ะ ปรับไปเรื่อย ๆ ให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเขาด้วย ค่ะ
ตามธรรมชาติของช้างป่า เมื่อลูกช้างถูกขับออกจากฝูง มักจะเกิดจากลูกช้างติดเชื้อไวรัสที่มีโอกาสรอดยาก ซึ่งตุลายังอยู่ในสมมุติฐานที่ต้องรอการพิสูจน์ที่ชัดเจนจากการตรวจผลเลือด การพิจารณาการรักษาจึงแตกออกเป็นสองแนวทาง หากติดเชื้อจะแยกและรักษาอย่างไร และหากไม่ติดเชื้อจะส่งไปอยู่ในการดูแลที่ใด เพื่อให้ลูกช้างปรับตัวและเติบโตอย่างมั่นคง
อันนี้จะเป็นแผนระยะยาวค่ะ หลังจากที่เราอนุบาลเสร็จแล้วเนี่ย เรามีแผนยังไงต่อไปก็คือบางทีอาจจะหาเป็นแม่รับให้แม่รับช่วยสอน เพราะเราเป็นคนเนาะเราคงสอนได้ไม่เหมือนกันค่ะ ทางนี้ขึ้นอยู่กับตัวลูกช้างกับแม่ด้วยว่าเขาจะจะคลิกกันจะอะไรยังไงค่ะ
ทุกๆตัวที่ช้างพลัดหลงจากฝูงจะเป็นกรณีศึกษาหมดเพราะฉะนั้นแต่ละเคสเนี่ยมันจะเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาช้างในอนาคตในกรณีลูกช้างพลัดหลงซึ่งตุลาก็ความคิดผมว่าไม่ใช่ตัวสุดท้ายที่มันจะพลัดหลงเนาะทีเนี้ยมันก็เป็นแต่ละเคสแต่ละเคสว่าเราจะเราจะจะจะบริหารจัดการเขายังไงช้างแม้กระทั่งการเลี้ยงดูเขาการเปลี่ยนนมการอะไรเนี่ยหมอก็จดบันทึกทุกวันเนาะครับเพราะว่าคือมันมีหลายหลายอย่างแล้วที่เข้ามาเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นกรณีศึกษาหมดในการแก้ไขปัญหาช้างที่ว่าพลัดหลงในอนาคต
แม้การดูแลเจ้าตุลาในระยะแรกเป็นการรักษาบาดแผลตามร่างกาย และเยียวยาจิตใจด้วยไออุ่นจากทีมสัตวแพทย์ ทดแทนไออุ่นจากแม่ช้างป่า พร้อมๆกับการเสริมสร้างพัฒนาการให้ตุลา เติบโตเป็นช้างไทยที่สมบูรณ์และสง่างามต่อไป NBT ภาคกลาง รายงาน